เอาเรียบร้อยครับ กัดนั่นนี่นี่ เออ
โอ้กัดอยู่ฟังเลยนี่
ลอย สวัสดีครับพบกับช่องพรานตั้มบ้านนาChannel ครับ
ฝากกดไลค์
วันนี้พรานตั้มจะมาตีปลาช่อนเหมือนเดิมครับนี่ครับ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ
หมายครับ หมายสวยๆเลยครับ นี่เราอยู่อำเภอโนนสูงครับนี่ครับ กบยางที่ใช้ก็เป็นกบยางพรานตั้มเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานครับว่าจะหมานไม่หมานครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวเราไปรอดูผลงานกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอดูตรงร่องน้ำตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงร่องน้ำนี่ครับ จะมีตัวกัดไหมครับ น้ำมีตัวมากเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลองตีดูครับ ไปครับไปตีดูครับ
ร่องน้ำแบบนี้ชอบมีตัวมานอนอยู่หล่อๆฝังครับเดี๋ยวเราจะลองดูครับว่าจะมีตัวมากัดไหมครับ ปลาพื้แบบนี้ครับชอบออกมาอยู่ข้างนอกเลยครับ ยับไปหนาหน่อยนึง
ไม่ใช่โล่งกันนะนี่สองอันนะ
มีตัวครับน้ำมันมาแล้วเรียบร้อยครับมีตัวจริงๆครับ ใส่ใหญ่ด้วยครับ
สวยเลยครับ ใส่สวยครับเต็มคอครับ มาแล้วครับ <laughs> ช้างมันตามครับ วิ่งกัดเลยครับ นี่ครับ เต็มคอครับ มานี่ครับนี่ เฮ้ย ตึงตึ๊บ มานี่ครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ
ครับเดี๋ยวเราขยับไปข้างหน้าครับตรงนี้ก็จะเป็น คลองอีกต่อจากคลองปลาจากท่อนปลาพื้มันสักครู่นี่ครับ
ฮะ
ท่อนนี้ก็จะไม่ค่อยมีปลาพื้เท่าไรครับ
ยังดีเลยอะ ขามต้องลงน้ำดิ
น้ำยังไหลอยู่นะครับเนี่ยไหลยังแรงเลยครับ เราก็จะตียำๆไปตาม ป่าสลายครับตรงนี้จะเป็นป่าสลายครับทางใต้ครับ ครับป่าสลายมีป่าพื้ลอยๆหน่อยหนึ่งครับ มีตัวมาๆครับแบบนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะตียำดูครับ ไม้แบบนี้ครับถ้าน้ำไม่ไหลนี่กัดดีเลยครับขนาดน้ำไหลยังมีตัวอยู่ครับนี่มีตัวขยับใส่อยู่ครับแต่ว่ายังไม่กัดครับ
อืม
รอดูครับ จะกัดไหมครับ
ข้างในเหรอเอ๊ <laughs> เสียงเหมอ อู้ตามมากัดกันทั้งกลางเลยนี่ แม่ ตามมากินนี่
มัวแต่คุยครับตามมากัดกินอยู่ทางกลางกันตะเกียนี่ ไม่เห็นถ้าเห็นมัน ขยึกใส่แล้วเรา ผมจะเป็นคนชอบจอดเหยื่อรอครับหยุดเหยื่อรอเลยครับ เมื่อสักครู่นี่ไม่เห็นครับเลยไม่ได้หยุดเหยื่อรอครับ ขนาดไม่เหลือครับ ตามมา กัดอยู่ทางกลางเกือบถึงฝั่งเลยครับ เดี๋ยวเราจะดูต่อเลยครับนี่ครับ คลองตัวนี้ก็ยาวมากครับยาวไปกิน อย่างไกลครับอยู่อำเภอโนนสูงครับตัวนี้ นี่ครับพอฟังก็มีตัวขยึกใส่อยู่ครับ ตีขึ้นฝั่งละลากลุงครับ ไม้อย่างสวยครับตรงขามกันนะก็ตรง ฝากคลองนะก็จะเป็นเขาเรียกมาบครับบ้านผมก็เรียกมาบโคราชเรียกมาบครับ ปลาเสียงปลาหน่อยกัด เต็มเลยครับ กัดปลาหน่อยเต็มเลยครับ น้องกำลังดีขามไปครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมาไหมครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็ยังพอมีตัวกัดอยู่ครับ ต้องลุยน้ำขามไหมครับแต่จะขามไม่ฟังเนาะ ว่าจะตียำๆอยู่แถวๆป่าก่อนครับ มีตัวขยับใส่ครับ น้ำไหลๆแบบนี้ต้องยำๆหน่อยนึงครับ ยำๆดูครับ แต่ถ้ามีตัวเรากัดไม่ระแวงจริงครับตรงนี้ ถ้าเห็นตัวเรากัดไม่ระแวงครับกัดเลยครับ
อู้ปลาดูน
กัดไม่โดนครับตะกี้ครับเนี่ยขยับมาอีกหน่อยนึงครับ ขยับมาอีกนิดหนึ่ง เราดูจะมีตัวไหมครับแดดก็ยังร้อนครับ นั่งตีเลยครับแดดร้อนโพด ตอนเช้ากลางคืนฝนตกครับพอเช้ามาโอ้แดดยังครับ ตัวนี้จะเป็นปลาสลายครับปลาสลาย สียำๆครับบางทีก็นอนอยู่กลางน้ำครับปลาสลายเลยครับ ไม้อย่างงี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังไม่มีคนค่อยเข้าเท่าไรครับเพราะยังเกี่ยวเขาไม่เสร็จครับ
สับโดดเลยครับ
กัดอยู่ก็ฟังครับซับโดดเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในครับ
ไม่อยู่ ครับ มาดูครับหมายแบบนี้ครับ นี่เลยครับหมาย จะเป็นหมายแบบ ป่าสลายครับ เดี๋ยวเราจะตีขึ้นฝั่งหลากลงตรงนี้ครับคอยดูว่าจะมีตัวกัดไหมครับ หมายแบบนี้หนามีตัวมาครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ตีขึ้นฟังไปเลยครับสายกับฟูอีก <laughs> รอดูครับจะมีตัวกัดไหมครับ
เอาเรียบร้อยครับ วิ่งมาใส่กลางน้ำเลยครับ เรียบ สวย ใส่สวยเลยครับ ครับ นี่วิ่งมากัดกลางน้ำเลยครับ ทีเด็ดเลยครับ ครับ ใส่งามเลยครับเต็มปากเลยครับ ยางพันต่ำครับ ใส่สวยเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ
ครับเราจะตีขยับไปเรื่อยๆครับตรงนี้ก็เลยบนที่เราได้ตัวมาสักครู่นี่ครับ แล้วก็ที่ค่อยๆตีย่ำไหลไว้เรื่อยๆครับ ถ้าย่ำก็มีตัวอยู่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอตัวนี้ไปตัวใหม่ก็มาแทนครับนี่ครับเราก็ย่ำไปพอไปถึงข้างล่างแล้วเราก็ตีย่ำขึ้นมาข้างบนขึ้นครับ ตีย่ำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ไม้ตรงนี้ก็เป็น ป่าสลายมาเป็นกลางน้ำครับ บางที่ก็จะชอบปลาก็จะชอบมาลอยอยู่กลางน้ำเลยครับปลาสลายแบบนี้ครับ น้ำก็ไหลอย่างแรงเลยครับเนี่ย แต่ว่าก็กัดครับปลาก็กัด ถ้าน้ำนิ่งๆเนี่ย ผมว่าคือจะกัดดีครับเดี๋ยวเรารอให้เขาเกี่ยวเขาเสร็จหมดน้ำนิ่งๆเดี๋ยวจะจะลองมาใหม่ครับ
โอ้พิษ
ไม้ก็ยังเยอะครับ นี่ครับเลาะฟังก็มีขยับใส่เรื่อยครับ ลมก็แรงครับแดดก็ร้อน กลางคืนฝนตกทางเข้าไม้ก็ยังยังยากเลยครับเนี่ยยังเละครับ แต่ว่าพากันบุกมาครับ ขับมอไซค์ลุยกันมาว่าที่เขาทิ้งไม้ เหนื่อยหอบกันกินแถบเอารถเข้ามาไม่ได้ครับ แต่ก็บุกกันมาจนได้ครับ ครับเราก็จะตีย่ำไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้น้องก็ข้ามไปฝั่ง หมาบข้างหน้านั่นเลยครับฝั่งเลยคลองไปมันจะเป็นหมาบที่ครับตรงต้นแถวต้นตาลนะครับเนี่ยครับ เป็นหมาบทั้งหมดเลยครับ ตีขึ้นฝั่งแล้วลากลงครับ
อ๋อ โดนครับ สวยเยอะ เรียบร้อยครับ เทสวยๆเลยครับ กบยางมันต่ำครับ
มาแล้วครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยครับนี่ครับ ขยับมาอีกนิดนึงครับเดี๋ยวเราก็จะใหญ่ขยับไปเรื่อยๆครับตีไล่ไปเรื่อยๆ ตะกี้ก็ได้ไปเดี๋ยวตัวหนึ่งตรงนี้ครับ เราตีตีขยับไล่ไปเรื่อยๆครับ ปลาบางทีมันอยู่หลายตัวเลยครับมันไม่ได้อยู่แค่ตัวเดียวครับ พอเราได้ตัวหนึ่งขึ้นมาปั๊บ อีกสักพักเดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมาใหม่อีกครับมาแทนกันครับ ตีตีย่ำไปเรื่อยๆครับ ตีปลาช่อนตีปลาพวกนี้ต้องอดทนนะครับต้องอ่านไม้อดทนครับ ถ้าใครไม่อดทนตีไม้สองไม้นี้เดี๋ยวก็ ไม่ได้ปลาแล้วครับ ต้องย่ำดูครับย่ำดู บางทีปลามันก็อยู่ลึกครับ เราไม่ย่ำเราตีไม้สองไม้ พอปลากำลังจะขึ้นมาคนอื่นเข้ามาตีซ้ำเขาก็ได้ตัวไปครับ เราต้องย่ำจนกว่าว่าคิดว่ามันไม่มีตัวจริงๆครับเราค่อยขยับไปครับเราค่อยหนีครับ ต้องอดทนครับ ตีปลาช่อน
โอ้โดนครับ เรียบร้อยครับ นะครับ พอมีตัวอยู่นะครับ ครับเต็มคอเลยครับ วิ่งมาใส่รอบแรกกัดประโดนครับเงียบ มันครับ
ก็ยังมาโดนกันได้ เราขยับมาข้างหน้าอีกครับข้างหน้าจะเป็น ไม้ตรงนี้น้ำเต็มครับน้ำท่วม สีขามฟางเลยครับน้ำไหลเหมือนกันนะครับนี่น้ำยังไหลอยู่ครับ น้ำยังเยอะ รอน้ำนิ่งๆดีๆครับเรือมาลง มีขับน้ำท่วม น้ำยังรั่วอยู่ ส่วนมากปลาจะ ตีขึ้นปลาสลายเราลากลงครับเดี๋ยวเราดูไกลๆตรงนี้
สามทีกัดอย่างแรงตรงนี้ เนี่ยทุ่งเหียงมีแต่ตัวใหญ่ นี่ไง นี่ไง ลงลำเลย ใส่สวย นี่ไงมาแล้วครับ ตกไปลำเลยครับ เต็มคอ จางพันต่ำ มันนี่ครับ โอ้โห บโดน ไม่ขาดดอกบโดน ขาดอย่างแรงเลย
กัดอย่างแรงครับกัดไม่โดนครับเดี๋ยวแล้วเราก็ย้ายมาอีกท่อนนึงครับ ท่อนนี้ก็จะเป็น ท่อนต่อจากอีที่เราตีมาสักครู่นี่ครับนี่ครับน้ำใสอยู่ครับอันนี้ก็ น้ำไหลครับแต่ว่าตอนนี้เราตีอยู่ท้ายๆน้ำครับ ถ้าเราขึ้นไปข้างบนน้ำจะไหลแรงมากเลยครับ อันนี้เราลงออกมาข้างล่างๆครับ ตอนนี้น้ำยังท่วมปลาครับท่วมปลาพื้ครับปลากกครับ ปลาอยู่ในป่ากกเสียงตีน้ำตึบตึบตึบเลยครับแต่ว่ามันยังไม่ออกมาครับ รอให้น้ำมันลงพ้นป่ายาก่อนครับ ผมว่ามันน่าจะกัดดีครับ นี่ที่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ไม้นี่ครับ เสียงตีแม่มีแรงแรงครับตีในน้ำครับ ก็จะตีย่ำดูครับตีย่ำดูว่าเผื่อตัวใหญ่ๆออกมากัดครับ ย่ำไปเรื่อยๆครับ ต้องใจเย็นครับตกปลาช่อนครับ ไม้แบบนี้แห้งต้องใจเย็นครับ ใจร้อนแล้วไม่ได้ตัวหรอกครับ
เนาะ
มันไม่เหมือนเราตีปลาน้ำท่วมบิ่งหน้าครับถ้าน้ำท่วมบิ่งหน้านี่โอ้กัดตีวิ่งเห็นแต่วิ่งใส่เหยื่อเลยครับหมูน่ะล้านเหยื่อครับ แต่หมูนี่มันปลามัน ซ่อนตัวอยู่ในป่ายาครับมันต้องตีกว่ามันดีออกมาดูครับพอสงสัยครับ ตีย้ำไปเรื่อยๆครับ ครับ ถ้าปลามันออกมาอยู่ข้างนอกมันก็กัดง่ายครับอันนี้มันเสียงมันตีอยู่ในป่าหญ้าอยู่ติด ติดฝั่งครับติดฝั่งปลามันที่ชอบอยู่ขึ้นไปอยู่เลาะฝั่งเลยครับเลาะรอกินเหยื่อกินเขียดกินอะไรครับ แล้วก็จะตีเรียกร้องความสนใจให้มันออกมาดูครับ ถ้ามันออกมามันเห็นมันกัดแท้ครับ เนี่ยครับ วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ย่ำนานอยู่ครับเราก็ไม่ใช่ที่มาย่ำแค่ไม้สองไม้ครับ ที่เราได้ยินเสียงมันตีปลาอยู่ในป่าแล้วปลาหน่อยอยู่ในป่าเราก็ย่ำครับ บางทีก็ออกมากัดครับบางทีก็ไม่ออกมาครับบางทีก็ เราก็ต้องยอมแพ้มันครับ มันอยู่ในป่าสบายใจครับ เราจะรอให้มันออกมามันก็ไม่ออกมาครับเราต้องถอยครับยอมแพ้ครับ ตีย่ำๆครับ เดี๋ยวเราจะย้ายมาตีฝั่งทางนี้จักทีครับ ยอมครับฝั่งนะไม่กัดครับ ตีฝั่งนี้จักทีครับ บางทีมันก็มากัดอยู่เลาะฝั่งนี่เลยครับปลาครับ ตีไปอย่างไกลลากมามากัดอยู่เลาะฝั่งครับ พูดไม่ทันขาดคำเลยครับ
โอ้
นะ
ก็ยังใกล้ครับนี่ ปลาโดน
ตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำนะครับเราก็จะวนออกไปทางรถคืนนะครับ เราจะ ขับรถเกียร์ออกไปทางทางครับ ทางมันยากครับเราขอค่อยค่อยค่อย ขยับออกไปข้างนอกเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะมืดตาครับออกยากครับ ครับแล้วก็ตีข้ามป่าโคกป่า สลายไปครับ ตีขึ้นไปฝั่งแล้วก็ลากลงครับ ปลาบางทีนอนแอบแอบแปะฝั่งอยู่ดีครับนี่ครับตีข้ามป่าผือไปเลยครับ บางทีกัด ฝากปลาก็ซับมาก็ติดปลายาก็รุดครับ ครับตีข้ามป่าไปเลยครับ ตีขึ้นฝั่งแล้วค่อยลากลงให้มันลงน้ำครับ ปลามันก็จะเห็นตั้งแต่ตอนเหยื่อตกบนฝั่งเลยครับแล้วมันก็จะจ้องรอเลยครับ ผมก็จะตีขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไม้มีแต่งามครับแต่น้ำยังไหลอยู่ครับ กัดอยู่ฝากปลาพื้ครับ ตับมาติดปลาพื้ไม่ได้ตัวครับตัวนี้ กัดอย่างแรงครับ ครับเดี๋ยวเราก็ขยับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับออกมาข้างนอกดูทางครับ ออกมาคลองหน่อยครับนี่ข้างนอกครับ ตกคลองหน่อยๆครับ คลองหน่อยเปอร์เซ็นต์กัดง่ายกว่าคลองใหญ่ครับ แต่มันส่วนมากมันจะตัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไรครับ นี่ครับ เราไปตีย่ำๆดูครับ คลองเป็นมีส่วนมากจะชอบวิ่งมากัดอยู่ต่อนานี่ครับ กำลังยกเหยื่อขึ้นเบิ่งให้เบิ่งครับรอดูครับ ชอบเท่ๆครับหลายที่เลยครับเป็นนะ ยับใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวตีย่ำดูครับ ตีย่ำไปเรื่อยๆครับขึ้นฟังบ้างตีเหลียบปลาบ้างอะไรๆบ้างครับ ตีปลาช่อนต้อง อ่านไม้ดูดีๆครับ บางที
มันเถอะละ
เราไปตีหมุนตีเมียก็เหนื่อยเฉยๆครับเหนื่อยเปล่าๆเรา มันตีไม่มีจุดมุ่งหมายนั่นนะวิ่งใส่ครับ เดี๋ยวเราจะรอดูใหม่ครับมันจะกัดไหมครับ ยำไหมครับ
โอ้ขาย
คายก่อนครับ รอบแรก แล้วรอดูอีตัวที่ว่ามันกัดเราทีแรกครับมันจะกัดไหม
กัดนั่นนี่นี่ เออ
เรียบร้อย
ลอยเลยนี่ คือเนี่ยของนี่ เต็ม เต็มคอ เออกัดไก่โพด หมานไปแล้ว
กัดดีอยู่ครับคล้องหน่อยๆครับ นองก็ได้แล้วครับตัวหนึ่งข้างหน้าเราครับ ตัวนี้ก็วิ่งใส่สองสามรอบเลยครับกัดไม่โดน ขึ้นปลายาก่อนครับเหยื่อ แล้วก็ที่กระยับตีไปเลยน้ำยังไหลอยู่นะครับตัวครับ หนาทอครับตัวนี้ ปลาเยอะมากครับคลองหน่อยๆครับแต่ว่าตัวมันไม่ค่อยใหญ่ครับ บางทีตีมาหมุนมาเนี่ยกัดสองตัวสามตัวซ้อนครับ ตัวมันบ่ค่อยใหญ่ครับ อืมกัดจริงเลยครับ ทำปลายางอย่างนี้นาโดนเนี่ยเถอะครับ
โอ้ย เอาเหยื่อกู เฮ้ย เฮ้ย ป๋าแม่งวิ่งใครยังขัก
เหยื่อติดเลยครับ เดินยิงเดินขาแมวได้ครับนี่ครับ กลับมาทางนอกแล้วครับตอนนี้ ใกล้ถึงถนนใหญ่แล้วครับ เราต้องรีบออกมาครับเดี๋ยวมันค่ำก่อน อันนี้คลองตอนนี้น้ำเต็มเปี้ยครับตีไปยัดกอไผ่ครับเราจะตียัดกอไผ่ไป ตัวนั้นจะเป็นป่ายา น้ำขึ้นพ้นป่ายานิดนึงครับเราดูจะมีตัวไหมครับ ไม้แบบนี้ครับ ทุกที่จะชอบมีตัวนะครับไม้แบบนี้ เราจะตีย่ำไปเรื่อยๆครับเราดูครับจะมีตัวออกมากัดไหมครับ น้ำเยอะมากครับตอนนี้ครับฝนตกมาวันสองวันซ้อนเลยครับ วันเมื่อคืนครับ เรียบร้อยครับมีตัวจริงๆครับ
โอนครับ
ไม่เหลือครับไม้แบบนี้อ่านไม้ไม่เคยผิดครับ
มาแล้ว มีตัวจนได้
เลยครับ ลองดูตรงนี้ยักไม้สองไม้ก็จะกลับแล้วครับ แต่เวลาครับเอาโดน
เลย ป้อง ครับ ลอยครับ
เลยครับเดี๋ยวเราจะได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
ครับ เวลากลับบ้านครับเดี๋ยวเราจะไปดูผลงานกันครับวันนี้ ผลงานวันนี้ว่า จะได้หลายไหมครับวันนี้มาอยู่สี่ห้าคนครับ พอได้ตัวอยู่ครับตัวงามๆครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับ ครับเรามาดูผลงานครับ นี่ครับ ใส่งามๆเลยครับ หลายตัวครับ สิบกว่าได้ยังมั้งครับ นี่ของน้องครับ นี่ก็ได้หลายตัวครับนี่ตัวงา ไอ้ สุดยอด ยังคักครับ ตัวใหญ่ๆดีเลยครับ สองถุงครับครับ สองถุงก็ประมาณยี่สิบกว่าได้ครับ มีแต่ใหญ่ๆครับ ครับผลงานวันนี้ก็ได้ตัวอยู่ครับ นี่ก็เราก็อยู่ ค่ำนะครับที่อำเภอโนนสูงครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันลงจากน้ำหมดครับเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานตั้มบ้านนาChannel เลยครับ กดกระดิ่งไหมครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวจะพามาตกอีกครับรอน้ำลงจาก นาลงคลองครับครับเดี๋ยวเราจะมาดู หมายเดิมครับ